ครับมาทานอาหารเช้าด้วยกันนะครับ อาหารเพื่อสุขภาพ ตอนนี้ก็ประมาณ สิบเอ็ดโมงแล้ว วันนี้ผมทานมื้อเดียว ตอนเช้าไม่ได้ทานนะครับ เพราะว่าดื่มน้ำตื่นขึ้นมาก็ดื่มน้ำสองแก้วน้ำอุ่นๆนะครับ แก้วใหญ่ๆหน่อยเพื่อไปล้างลำไส้ จากนั้นก็มามาทำอาหารผมทำอาหารเองปรุงวันนี้ก็ทำสลัด สลัด ผัก ส่วนใหญ่ก็ ผักสดๆนึ่งมีมีบ้างแต่ว่าผมไม่ได้ราดครีมนะครับ ราดด้วยน้ำยำ เปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดอะไรเงี้ย หวานนิดหน่อยอย่าให้มากเพราะว่าผมใส่ผลไม้ไปแล้วมีแอปเปิ้ลมีส้ม มีอะไรหลายๆอย่างผสมผสานกันแล้วก็มีผัก เยอะหน่อย เพราะว่ากินผักสด เพราะว่า ผมฟังคลิปของหมอหมอบุญชัย เจ้าของโรงพยาบาลที่อยุธยานะครับ ท่านตัวท่านเองก็มีประสบการณ์ เป็นโรคทุกอย่างที่ไม่มีเชื้อโรค ซึ่งทางหมอเขาเรียกว่าโรค N เอ็น ซี ดี นะครับ กับโรคที่ไม่มีเชื้อโรคเบาหวานไขมันความดัน ไตพวกนี้ ตัวผมเองเมื่อหกสิบปีที่แล้วผมก็เป็น เป็นโรคพวกนี้ เป็น เบาหวานไขมัน ความดันแล้วก็เส้นโลหิตในสมองตีบ ผมก็ต้องเข้าโรงพยาบาล แล้วก็จากนั้นผมก็เปลี่ยนพฤติกรรม แต่ก็ยังไปพบหมอต้องกินยา กินยาต่อมาอีกประมาณสัก สามสี่ปีผมก็เบื่อ พอไปอยู่ต่างจังหวัดแล้วเนี่ยผมก็ มาโรงพยาบาลที่กรุงเทพลำบากผมก็ ลดลดยาลงลดยาก็ออกกำลังกายอยู่ในสวนในไร่ พอเหงื่อออกแล้วเนี่ยมาตรวจแล้วเออปรากฏว่ามันหายไป เพราะว่าโรคพวกนี้มันเป็นมันกลัวการออกกำลังกาย มันเป็นโรคของคนที่อยู่เฉยๆครับ แล้วก็ลดลดอาหาร ลดความอยากลดมื้อลง นี่ผมกับภรรยาเนี่ยป่วยโรคเดียวกัน แต่ว่าเมื่อสี่ปีที่แล้วภรรยาผมก็จากไปเพราะว่า ก็กินยาเยอะเขาก็ไม่งดยาอย่างผม เขาก็ยังเชื่อหมออยู่ ตอนหลังเขาก็เสียชีวิตด้วยโรคเช่น โลหิตในสมองแตก ก็ก็ไม่ยื้อไว้นะครับ ก็ปล่อยปล่อยไปตามธรรมชาติ แล้วตัวเองก็มาเปลี่ยนพฤติกรรม แล้วตอนเนี้ยเมื่อสี่ห้าวันนี้ผม ฟังคลิปของหมอบุญชัย ท่านเป็นเจ้าของโรงพยาบาลที่ อยุธยาโรงพยาบาลเอกชนแต่ตัวท่านเองเป็นคนป่วย คือ มีทุกโรค ท่านอ้วนแล้วก็เบาหวานไขมันมีหมด ท่านก็ศึกษาหาข้อมูลแล้วก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมใหม่ แล้วก็มาศึกษาดูเอ้มนุษย์เรานี่ก็เป็น เป็นน่าจะเป็นสัตว์กินพืชนะ เพราะว่าเราตระกูลเดียวกับพวกควายพวกช้างพวกอะไรเราไม่มีเขี้ยวนะครับไม่มีเล็บตะปบเหยื่อ นะครับ มีมีฟันไว้ไว้เคี้ยวแต่ว่าก็ไม่ใช่ขนาดกินผักอย่างเดียวนะมนุษย์มนุษย์เป็นสัตว์ กินเนื้อได้กินโปรตีนได้ พวกปลาพวกอะไรอย่างนี้ แต่ว่าไม่ควรกินสัตว์ตระกูลเดียวกัน คือสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนมสัตว์ใหญ่อย่าง อย่างวัวอย่างควายอย่างหมูอย่างนี้ ก็ไม่น่าจะกินมันเพราะมันเป็นโลกเดียวกับเรา แต่ตัวผมเองนี่ผมไม่กินทั้งอย่างเลยนะผมเป็นนักมังสวิรัติ ก็กินพืชอย่างเดียว แล้วก็กินแป้งด้วยแป้งนี่ตัวดีครับทำให้เราเป็นโรคเบาหวาน ให้เราเฉพาะกินข้าวขาว ต้องเปลี่ยนพฤติกรรมกลับมากินข้าวกล้อง แล้วเดี๋ยวนี้อย่างวันนี้วันนี้ผมก็ไม่กินไม่ไม่กินข้าวเลยนะครับกินแต่ผักอย่างเดียว ถามว่าอยู่ได้ไหมมื้อเดียวอยู่ได้ครับ ผมเคยอดอาหารแล้วก็ก็อดได้ มันไม่ยากครับว่าไอ้กรดไหลย้อนอะไรที่จริงมันไม่มี หมอบุญชัยบอกว่า ถ้าทานข้าวไม่ตรงเวลาบางคนก็กลัว กลัวน้ำย่อยกัดกระเพาะท่านลองส่องกล้องบอกมันไม่มีมันเป็นอุปทาน คิดไปเองพอคิดไปเองพอเครียดกรดก็หลั่ง เนี่ยกรดในท้องเรามี ห้าเปอร์เซ็นต์ ไว้สำหรับย่อยอาหารเนื้อ แต่ในสัตว์กินเนื้อมันมีถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วมนุษย์เราเนี่ย ลำไส้ของเราเนี่ยยาวสิบสองท่อลำตัว ถ้ากินเนื้อไปมันจะเน่าแล้วมันจะบูดก็ทำให้สารก่อมะเร็ง ในขณะที่สัตว์กินเนื้อเนี่ย มันมีลำไส้สั้นแค่สามเท่าของลำตัว นะครับแล้วแล้ว น้ำย่อยมันเป็นกรด ส่วนมนุษย์เนี่ยน้ำย่อยเราเป็นด่าง เวลาสัตว์ที่มัน มีแผลเวลามันไปต่อสู้ล่าเหยื่อเนี่ย มีแผลมามันจะใช้น้ำลายมันเลีย น้ำลายมันรักษาโรคได้เพราะเป็นกรด แต่น้ำลายคนไม่ได้นะครับเพิ่มเชื้อโรค เพราะน้ำลายเราเป็นด่างครับ ก็อย่าลืมว่า ผักพวกนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นด่างแล้วเรากระเพาะเราก็เป็นด่าง ถามว่าโปรตีนผมมาจากไหนผมมาจากถั่วต้มเมล็ดถั่วต้มหลากสีผมจะต้ม แล้วก็ ไข่ ไข่ผมก็กินทั้งไข่ขาวไข่แดง ที่มีคนบอกว่ากินไข่ กินไข่แดงระวังคอเลสเตอรอลนะ ไม่ไม่ต้องกลัวครับหมอบุญชัยรับรองว่า ไม่เป็นแล้วก็ ทุกอย่างมนุษย์เรา ก็ อาหารมันจะสมดุล ช้างตัวอย่างใหญ่ ควายตัวอย่างใหญ่ มันทำให้มีกำลังเยอะใช้แรงงานช่วยคน ครับ แต่ว่า พวกสัตว์กิน สัตว์กินเนื้อเนี่ยมันจะเหนื่อยง่าย มันล่าสัตว์กลางคืนและกลางวันมันจะนอนหลับ นะมันจะเหนื่อยเหนื่อยเร็ว ส่วนควายช้างทำงานได้ทั้งวันทนแดดทนฝน เหมือนกันมนุษย์เราก็เป็นแบบนั้น เวลาสัตว์ป่วยกินอะไรฮะกินหญ้าไม่ว่าจะสัตว์ กินเนื้อหรือสัตว์กินพืชมันก็กินเหมือนกัน กินหญ้าเหมือนกันอะไรบอกมันฮะ สัญชาตญาณแต่มนุษย์เราไม่มี เราเชื่อ อ สอนกันมาลูกเกิดมาปั๊บก็ให้กินนมวัว พอโตขึ้นก็เป็นไขมัน มีสารพัดโรคตามมาเพราะวัววัวไม่ใช่ไม่นมมันไม่เหมาะกับมนุษย์ มัน สัตว์ที่กินนมได้ก็มีนมแพะ อันนี้ความรู้ได้มาจากหมอบุญชัยแล้วก็ส่วนหนึ่งผมก็ ศึกษาเองด้วยครับเพราะผมเป็นนักมังสวิรัติ ก็ฝากไว้ด้วยครับถ้ามีโอกาสก็ฟังหาคลิปฟัง คลิปคุณหมอบุญชัยพูดที่โรงพยาบาลบางระกำ จังหวัดพิษณุโลกท่านพูดไว้ หลายคลิปนะครับ ก็มีเวลาก็ไปหาฟังกันเอาเองนะครับ ตอนนี้ก็ผมได้เวลาทานอาหารแล้ว ทานข้าวด้วยไม่ติดติดคำว่าทานข้าว มาทานอาหารด้วยกันนะครับ